มหาทุคตะ ผู้มีฝนรัตนชาติตกท่วมบ้าน ตอนที่ 4 เนื้อหาจากตอนที่แล้ว เล่าถึงมหาทุคตะและภรรยา ซึ่งพร้อมใจกันคิดว่า จะทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุหนึ่งรูป ทั้งคู่แม้ยังไม่มีไทยธรรมที่จะถวาย แต่ก็มีใจที่เปี่ยมไปด้วยบุญ ได้ไปรับจ้างทำงานที่บ้านท่านเศรษฐี ทั้งสองคนตั้งใจทำงานด้วยความร่าเริงเบิกบาน เมื่อท่านเศรษฐีมาเห็นก็แปลกใจ จึงเข้าไปถาม เมื่อได้ทราบความแล้ว จึงได้สั่งจ่ายข้าวสารเป็นรางวัลเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า จาก4 ทนานเป็น8 ทนาน ส่วนภรรยาก็ได้เครื่องเทศเครื่องแกงเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ จากที่เคยได้ เมื่อกลับมาถึงบ้านก็ดีใจว่า เราได้ไทยธรรมมาแล้ว รุ่งขึ้นทั้งสองคนก็ตื่นแต่เช้า เพื่อหุงหาอาหารถวายพระ ส่วนมหาทุคตะได้ออกไปเก็บผัก และได้ไปช่วยเขาขายปลา แล้วได้ปลาตะเพียนมา4 ตัว ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปรับพระมา ส่วนพระบรมศาสดาในวันนั้น ทรงบริหารพระกายแต่เช้าตรู่ แล้วเสด็จเข้าสู่พระคันธกุฎี ประทับนั่งด้วยทรงดำริว่า จะสงเคราะห์มหาทุคตะ มหาทุคตะหลังจากกลับมาจากแม่น้ำแล้ว ได้ถือปลาเข้าไปภายในเรือน ขณะนั้น บรรดุกำพลศิลาอาสน์ของท้าวสกะ เกิดอาการร้อนขึ้นมา ท้าวเธอทรงตรวจดูว่า เหตุอะไรกันหนอ ก็ทรงทราบว่า เมื่อวานนี้มหาทุคตะ ได้ทำงานรับจ้างกับภรรยา ด้วยตั้งใจว่า จะถวายภัตตาหารแก่ภิกษุสักหนึ่งรูป เขาจะได้ภิกษุรูปไหนหนอ ทรงทราบว่า พระบรมศาสดา ทรงตั้งพระทัย จะสงเคราะห์มหาทุคตะ และพระองค์ก็ประทับนั่ง คอยการมาของเขาอยู่ ภายในพระคันธกุฎี จึงอยากจะได้บุญด้วย ท้าวสักกะ ครั้นดำริดังนี้แล้ว จึงทรงจำแลงเพศเป็นชายหนุ่มที่ไม่มีใครรู้จัก เสด็จไปที่ใกล้เรือนของมหาทุคตะนั้น แล้วตรัสถามว่า ใครมีงานอะไรจะจ้างให้ทำบ้าง มหาทุคตะ เห็นท้าวสักกะแปลงมา ยืนกล่าวเช่นนั้น จึงถามกลับไปว่า จะทำงานอะไรล่ะเพื่อน เราทำได้ทุกอย่าง จะให้เราทำอะไรก็ได้ ทำได้กระทั่งปรุงข้าวต้ม หุงข้าวสวย จะให้ดีเลิศอย่างไรเราก็ทำได้ ผมกำลังจะทำบุญถวายภัตตาหารแก่ภิกษุรูปหนึ่ง อยากจะได้คนช่วยทำอาหารให้ แต่ผมไม่มีเงินจ้างหรอกนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนน่ะจะช่วยได้หรือเปล่า ได้สิท่าน ถ้าท่านจะถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุ ฉันก็ไม่ต้องการค่าจ้างละ ให้ฉันได้ร่วมบุญด้วยก็แล้วกัน มหาทุคตะเห็นว่า เขามาช่วยด้วยตั้งใจจะเอาบุญจริงๆ จึงตอบตกลงว่า ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีนะสิ อ้าวเชิญเข้ามาเลย ท้าวสักกะจึงเสด็จเข้าไปในเรือนของมหาทุคตะ แล้วตรัสว่า ได้เวลาที่จะต้องไปรับพระแล้ว ท่านไปรับพระมาเถอะ ส่วนทางนี้น่ะ เดี๋ยวฉันจัดการทำอาหารให้เอง เมื่อมหาทุคตะไปแล้ว ก็ทรงจัดการปรุงอาหารทุกอย่างด้วยฤทธิ์ของพระองค์ ส่วนบุรุษผู้เป็นบัณฑิต ได้แบ่งพระภิกษุให้แก่คนทั้งหลาย ตามจำนวนและรายชื่อเจ้าของทาน ที่จดไว้ในบัญชีไปจนหมด ไม่เหลือเลยแม้แต่รูปเดียว เมื่อมหาทุคตะไปถึงที่ที่เขาจัดแบ่งพระภิกษุ ได้กล่าวกับบุรุษผู้เป็นบัณฑิตว่า ท่านบัณฑิต พระของผมรูปไหนล่ะครับ ฝ่ายบุรุษผู้เป็นบัณฑิตนึกขึ้นได้ในทันทีว่า เขาไม่ได้จดจำนวนพระของมหาทุคตะไว้ จึงพูดว่า ฉันลืมพระภิกษุของนายเสียแล้ว ขอโทษเถอะฉันลืมจริงๆมหาทุคตะได้ยินดังนั้น มีความรู้สึกเหมือนถูกแทงที่ท้องด้วยหอกอันคม ประคองแขนร้องไห้ลำพันว่า ทำไมถึงทำกับผมอย่างนี้ ก็คุณไปชวนผมเองเมื่อวาน ซึ่งผมก็รับปากว่าจะเลี้ยงพระรูปหนึ่ง เราสองคนผัวเมีย สู้ทนไปรับจ้างทำงานทั้งวัน วันนี้ก็ลุกขึ้นแต่เช้า ไปหาผักมาต้ม เตรียมถวายพระ คุณอย่าให้ผมเสียความตั้งใจเลย แบ่งพระให้ผมสักรูปหนึ่งเถิด คนทั้งหลายที่อยู่ในที่นั้น ได้เข้ามาถามว่า มหาทุคตะ เธอร้องไห้ทำไมหรือ เขาจึงบอกคนเหล่านั้นให้ทราบตามที่เป็นจริง คนทั้งหลายจึงถามบุรุษผู้เป็นบัณฑิตว่า จริงหรือท่านบัณฑิต ที่มหาทุคตะบอกว่า ท่านชวนเขาเลี้ยงพระ แล้วแนะนำให้เขาไปทำงานรับจ้างเพื่อเอาค่าจ้างมาเลี้ยงพระน่ะ บุรุษผู้เป็นบัณฑิตตอบเบาๆ อย่างคนที่รู้ตัวว่าผิดไปแล้วแต่มานึกเสียใจว่า จริงครับ คนเหล่านั้นจึงพากันตำหนิว่า ท่านจัดแบ่งพระภิกษุตั้งมากมายถึงเพียงนี้ แต่ไม่ได้แบ่งให้มหาทุคตะสักรูปเดียว ท่านทำกรรมหนักเสียแล้ว เขาละอายใจในคำพูดของคนเหล่านั้น จึงพูดกับมหาทุคตะว่า เพื่อนยาก ฉันเสียใจจริงๆ ที่ไม่ได้จัดพระภิกษุให้นาย และคนที่จะสละพระภิกษุให้ก็ไม่มีเลย แต่ว่ายังเหลือพระภิกษุอีกรูปหนึ่ง ที่ยังไม่ได้รับนิมนต์ใคร คือพระบรมศาสดา พระองค์ประทับนั่งอยู่ในพระคันธกุฎี แต่ก็มีพระราชาเศรษฐี และเสนาบดีทั้งหลาย นั่งคอยการเสด็จออกของพระองค์ด้วยคิดว่า จะนิมนต์พระศาสดาไปที่เรือนของตน ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ย่อมทรงอนุเคราะห์คนยากจน นายน่ะจงไปพระวิหาร กราบทูลพระศาสดาว่า ข้าพระองค์เป็นคนยากจน ขอพระองค์จงสงเคราะห์ข้าพระองค์ด้วยเถิด ถ้าเป็นบุญของนาย นายจะต้องได้แน่นอน มหาทุคตะได้ฟังดังนั้นก็ดีใจ จึงตัดสินใจแน่วแน่ว่า จะเป็นอย่างไรก็ช่าง เราจะต้องนิมนต์พระศาสดา ไปเสวยที่บ้านของเราให้ได้ จึงมุ่งหน้าไปสู่ที่ประทับของพระบรมศาสดา ด้วยความหวังสุดท้าย